คุณโตเกียวมิวสิกอีพีที่27ผ่านไปแล้วกับโตเกียวลามซิงดีใจพุ่มใจหลายพี่น้องฝากอีพี28ด้อใครไม่ดู28ก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกใบพระคุณนี้จำไม่ลืมไหมครับพี่น้องไอ้โตเกียวมิวสิกเข้าได้ครับเพื่อนไปเนาะบัดใบหนึ่งกับเพื่อนหนึ่งกำลังใจครับพี่น้องนี่เลยขอบคุณบ้านฮักคุยบ้านฟินขออย่าบอกฟินด้วยนะครับขอบคุณอีซีทุกบ้านของลูกโตเกียวลูกไก่ททุกบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับผมจบไปแล้วนะครับผมกล้องวายูขอขอบพระคุณครับผมที่ยังซับพอร์ตกล้องนะครับยินดูกล้องนะครับเหียอะไรกล้องนะครับผมขอบพระคุณทุกบ้านทุกทุกบ้านเลยนะครับผมตเกียววิสิกนะครับผมขอบพระคุณดองกำลังใจกล้องวายโตัวเกียววิสิกนะครับผมที่ยังซับพอร์ตกล้องยังเอ็นดูนะครับคิดหอดนะครับฮักกล้องนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณพี่ออก้าด้วยนะครับผมที่ยังที่ช่วยนะครับผมที่ช่วยทุกอย่างเลยนะครับผมหม่ใช่ว่บาบ้านก็ช่วยนะครับผมต่อเตินบ้านขอบพระคุณนลครับขอบคุณครับดีที่ส0ดครับกรนุณารลดเสียงค่ะส,สวัสดีค่ะนางน้ำตาลนะคะขอราบขอบคุณมาลัยทุกบาทแล้วะค่ะแล้วก็บาททุกใบหัวใจทุกดวงนะคะที่เป็นกนํกาลังใจให้โตเกียวมี โก,กียวลัมซิงนะคะทุกคนอีพีที่27ะคะ่ะมวนบ่าค่ะพี่น้องค่ะเสียทีมไหนเม็ด้อมานะคะขออนุญาตขอบคุณมาลัยนะคะอันแับเรกขอบคุณมาอะยจากมีนานนะคะพอดีว่า มันขาดพี่น้องก็ไลยตรงมัดนะคะขอบคุณมาเลยจากนี้นาน,นะคะให้น้องน้ำตาขอบคุณมากมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมา,มาเลยออ,อนไลน์จากแบบว่าในหลายคน<ป>เลยนะคะเดี๋ยวหนูโพสตนะคะแล้วก็ขอบคุณมาเลยจากบ้านฮักน้าตาลนะคะพอดีว่าป้ายมันเปียกะค,ะค่ะก <l ug> ็เลยได้เปลี่ยนปใหม่พี่น้องที่จริงทําป้ายมาสวยมากแต่ว่าป้ายมันเปียกก็เลยได้เปลี่ยนใหม่นะคะขอบคุณมาเลยจากบ้านฮักน้าตาลขอบคุณแม่แม่เดือนแล้วก็แม่แม่แอดมินนะคะแล้วก็ขอบคุณมาเลยจากพี่น้องมันเปียกอย่าได้หนูด้วยขอบคุณมาเลยจากบ้านฮากะนงหน้านะคะมันเปียกนะคะก็มันก็เลยแบบว่า ขอบคุณมาเลยจากบ้านหางกะนงหน้านะคะขอบคุณแม่แม่แอดมินทุกคนนะคะวันนี้น้องจะเป็นไงบ้างคอมเมนต์แล้วก็ทักแชร์ส่วนตัวมาได้เลยนะคะขอบคุณมากคะ่ะ ดีค่ะน้องเจนี่นะคะวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะแม่แแอดมินบ้านฮัคเต้าตัวเล็กนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะมาลัยจากบ้านฮัคเต้าตัวเล็กทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือว่าช่อดอกไม้สวยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณแอดมินพี่ปุ้ยขอบคุณแม่แม่แอนนะคะขอบคุณแม่น้อยด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณแม่เจนี่นกด้วยนะคะมามาจากต่างประเทศที่โอนมาไลยออนไลน์มาให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณมาอะไราบ้างคนะน้องซีแกรม,มารี้แล้วก็ขอ,าาอ,อนนขอบคุณมาลายจากแม่อมเกาหลีนะคะแล้วก็ขอขอบคุณมาละยรจากบ้านหากน้องซีแกมแล้วก็ขอขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจดวงนะคะพี่ม้าไม่กับโตเกียวมิเสิอกในวันนี้พวกเราดีใจมากนะคะพี่วมาคนดูเยอะมากครับแล้วก็สุดท้ายก็คือทีมดีชนะขอบคุณค่ะครับ กอที่บ้านจะของเร็วเร็วสวัสดีค่ะพี่น้องคะเป็นตั้งไหนแน่ค่ะมือนีการสแสดงของทีมเอหลังกาทีมดีนะคะสําหรับโตเกียวล่ําสิงห์ของหัวเข้านะคะวันนี้ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะขอบคุณพี่ที่แม่แม่นะคะถุกทุกคนสูขูดทุกคนขอบคุณที่ะะๆๆๆๆๆๆทให้กําลังใจเราทีมงานนะคะมือนีสู่แห้งเพราะว่าฝนกระโต๊ะค่ะพี่นอ้องขาอามือนีขอบคุณนะคะมาลัยจากแม่ฮับนะคะขอบคุณมีเอนะคะขอบคุณมีเอขอบคุณ พี่เจ็กกี้นะคะขอบคุณดอมต่าวตาหวานละตาขอบคุณพี่นิกกี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากแม่แม่พี่พี่ทุกทกคนเลยนะคะมือหนีเป็นจังไหนมวนแห้งรีวิวเนเดอร์นะคะฝากไวน้น้ำอีพีหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมรอรับชมติดตามนะคะไปก่อนคะ่ะประทุมบเรเทิงสินา้ายูพี่น้องรีบไปเลยสวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับมาไล่บ้านฮับคุชินจังเลยครับแล้วก็ขอบคุณแม่จันแม่วราแม่พรพี่แนนแม่คุณนะครับแม,แม่แมวแม่แคนตาลูกสูก้สุดแน่นะครับเอตยบนถึงเตยหลายซื้อน,นะครับแม่เหลิมแม่โดมน้ำนะครับเราดกัขอบคุณอีกครั้งนะครับสําหรับบ้านฮับคุชินจังนะครับที่สปอนจนเต็มเต็มเลอแรลกเต็มทุนเลนี้นะครับขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับมังบกรโตเกียวนะครับกับขอขอบคุณพีพีแมมแมทุกคนเลยนะครับผมที่ข้อสนับสนุนแล้วก็ซัพพอร์ตกันอยู่ตลอดเวลาด้วยครับผมกันก็ขอบคุณใจใจอีกทีทึงบ่คอยโบไปหน้ากล้องตามเพือนเสรือสมัยนะครับคุตรงนี้ติดเลี้ยนเนาะกับขอขอบคุณหลายๆครับผมที่ยังสนับสนุนแล้วก็ซัพพอร์ตกันอยู่นะครับขอบคุณหลายๆครับยิ่งชงรีบเนี่ยีบเน่ยนะครับผมครับพี่ตาเองก็เช่นเดิมเช่นเคยครับขอบคุณทุกๆบ้านฮากนะครับที่ให้เราทุกๆวันนี้ก็ เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะคะกีตาร์ขอขอบคุณมากๆสำหรับคนที่รักแล้วก็เอ็นดูกีตาร์นะครับแล้วก็กีตาร์อเองก็จะตั้งใจทํางานให้ดียิงย่งขึ้นไปแล้วก็ทํางานเพื่อองค์กรหวังว่าทุกๆคนจะรักแล้วก็เอ็นดูกีตาร์เช่นเดิมเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ มาครับผมสวัสดีนะคะขอบคุณนะครับมาเลน้ำใจจากบ้านฮักมามีฮักเบบีนะครับ <laughs> จากมังผลนแล้วก็จากมัาน้อยด้วยนะครับผมแล้วก็จากพัชรีด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณทองหนึ่งบาท <Yeah. S 1> นะครับ <laughs> ผมจากยหลังงานมันเกิดนะครับวันนี้ก็คือของบ้านฮักมามีฮักเบบีนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> ตอนนี้คือพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับรักทุกคนนะครับผม วัสดีครับอีโอตเรียมเสียงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณไปยังมาลายจากบ้านฮักน้องอีโอมากๆเลยนะฮะว่าจะเป็นบ้านฮักน้องอีโอนะครับแล้วก็พี่เจ้แล้วก็พี่เฟินนะคบขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณไปยังทงานทุกฝ่ายนะครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้องกับมือหนีเป็นยังไงครับมวลมอครับหมอแค่เลยกับหมอแค่เุืงานครับแต่กับเดาเต็มที่ฟู ทีมดีเลยแน่นอนครับผมกับวันนี้กับขอบคุณสละกําลังใจหลายๆนะครับจากแม่นิษนะครับแล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจหน้าเวทีครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากทางบ้านนะครับแล้วก็ทางบ้านฮักด้วยนะครับก็จะมีนี่ครับกำลังใจจากบ้านฮักบ้านเห็ดอีสโตนนะครับแล้วก็กำลังใจจากม่อมฝนนะครับก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็จากบ้านฮัก เต้าอ,อ้อนของน้องยูฟานะครับก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนนะครับก็ให้โอกาสหน้าครับก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กันอีกทุกๆ EP ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีพี่สิบเกียรติครับแล้วไปแล้วได้ก็ไปไหนครับผมเป็นยังไงน้อ่าซุนเรายูดีว่ะผมยนดี้ขอ,อขอบคุณ e ที่ชอบเราไปจากแมวแมวได้ครับผมแล้วก็มาลัยจากบ้านทักซัพพอร์ตน้องยูด <ma> ีนะครับผมแล้วก็จากบ้านทักเพลงน้องยูดีครับ ก็บ้านทักหนึ่งบ้านทักสองน้องยูรี่ด้วยนะครับขอบคุณหลายครับ <c oughs> <c oughs> ด้วยสบายดีเด้อกากจริงมีมรับกันเพลงนะของตเกียวมีสิ่งก็ขอบคุณมาเลยน้ำใจทุกคนนะครับอาจ์บิบบเฮนนานะฮะืันนี้อาจ์บิบบได้เป็นอย่างฮิบวานนะ์แลแต่ว่าก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนอนทีมอบอมหายตเกียวมีสิ่ง พราะว่าจะเป็นผมนะครับแม็กซ์รันโตเกียวมิวสิกหรือว่าซิมม์มอบให้ตัวเกียวไฟเพราะว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังของทีมงานโตเกียวมิวสิกย่าหัวที่ละว้าพี่น้องบาลเบลเล่หัวเฮาอะนะฝากให้กำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้กับโตเกียวมิวสิกนะครับถาดพี่เบ้นหัวะะเลยเ้อะแข่งแล้วหัวตลอดรองคท้ารอบเท้ารองเท้าองเห็ครับขอบผม <c oughs> <c oughs> <c oughs> สวัสดีค่ะคุณจุนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะขอบคุณมาลรายน้ำใจนะคะจากบ้านคุณจุนนี่นะคะล่าสุดมีผูมีผูตกต้นไม้่าขอบคุณนะคะจากพี่นิกกี้นะคะบ้านดิจิทานะคะอันนี้นะคะจากพี่เจนเกาหลีค่ะจากพี่สุคนสวยขอบคุณนะคะที่เมตตาจุนนี่นะคะบุญคุณนี่จุนนี่สี่บลืมพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ครับขอบพระคุณสำหรับมาลายน้ำใจวันนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับพี่นิกกี้นะครับอังกฤษนะครับบ้านหัก์ีกิต้านะครับผมแล้วก็ขอบขอบพระคุณนะครับสำหรับแม่แม่พี่พี่บ้านฮักน้องน้ำอุ่นโปรกีมินสิคนะครับกบขอบพระคุณแม่แม่ฝากกินดูน้ำอุ่นคนนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณห,หลายเช้บสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพวกเรารชาวโต,ตวเกียวมิวสิคทุกท่านนะครับผมกับ จบไปแล้วนะสำหรับอีพีที27นะครับโตเกียวลัมซิงนะครับก็ขอฝักงนี้ฝากตัวกับ FC ีโตเกียวมิวสิตอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับผมนะครับเหมือนตัวกรดีซีนะครับผมมาในโปรเจกต์2นะครับผม เป็นอย่างที่เส้ใผ้มากเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นแห้งครับวันนี้เท่ากับมีอุปสรรคในเรื่องของสายฝนนะครับแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับพี่น้องแฟนครับเอฟซีที่พุ่หนุนโตเกียวมิวสิกด้วยดีตลอดมานะครับผมแล้วก็เจอกันอีกที่หนด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายครับ